เหรอพี่ โชว์เหมือนเดิม อาโกนีมา เสือพานนะพี่ เราเดินไปถามเองว่าอันนี้กี่บาทอาโกนีมาถูกไหมพี่
อ่า
กี่บาทพี่อันเนี้ย
อาโกกาด้า
เท่าไหร่นะ
1,500 1,300เลย
1,800
1,800 1,700ได้เลยกนกลายไทย
แล้วเท่ากันสองกระถางไหมพี่
ใช่เท่ากันราคาเดียวกันไซส์เดียวกันหมด
ทุกกระถางเลย
ใช่
โอ้ลายชัดนะพี่
เลยสวยๆกำลังจะมีไหลเลยนะตัวนี้
กำลังจะมีโอ้
กำลังจะออกไหล
แต่ว่าไอ้ต้นน้อยก็ขึ้นแทงขึ้นกันหมดเลยนะพี่
ใช่มันจะมีไหลออกมา
ครับ
ต่อกันดันคนเดียว
ขายไงพี่จันหน้ากับพี่
600
โอ้ราคาดีเนาะ โอ้เขาจับกระถางเลยนะ
สวยมาก
อันนี้คือต้นน้อยที่จะออกใช่ไหมพี่อันนี้ก็คือสักตั้งนานนี่กว่าจะแยกไปปลูกอะพี่
ไม่นาน
หรือแยกเลยก็ได้ไหม
ได้แล้วใช่แยกได้แล้ว
ฟอร์มสวยเลยพี่ cherry horn เขาจะ
ใช่พวกอูม้า
พี่โลถูกไหมพี่
กิโลเป็นอูม้า
cherry horn นี่เหรอพี่เชอร์รี่แล้วก็ horn
เชอรี่ฮอน
อันนี้ขายหรือโชว์หรือยังไงพี่
ตัวนั้น1,500
อันเนี้ยนะ
1,500 1,500กับ800
โอ้ยอันใหญ่กว่าพี่2 ฟุตนะเนี่ย 1,500โอ้ตัวใหญ่เลยนะพี่
ตัวนี้ 800
นี่คือความเลยนะ 800ไม่เคยเห็นที
ไม่เคยเห็นใช่
ราคาเหมือนราคาส่งเลยนะพี่
แต่ว่ามันจะติด
ราคาส่งแต่ซื้อปีกใช่ไหมพี่800ถูกไหมพี่ส้มนี่คือ450ใช่ไหมพี่
450เนี่ย
ถูกไหมพี่
สวยมากต้นใหญ่
เฮ้ย ไอ้ข้างบนก็450มันเลยเท่ากันดูคนละราคา
ข้างบน1,000เดียวเอง
อ๋อ1,000กิโลกันส้ม โอ้ อย่างก้านแน่นเลยนะพี่ อย่างแน่นเลยอ่ะ
ไม้เนี่ย
อ๋อมันอ๋อ
ไม้เนี่ย
ก็คือแน่นอนเลยนะพี่
ฟอร์มสวย
นี่คือทั้งเวิร์กถูกไหมพี่ เศรษฐีวิวสันอย่าง เขาซื้อแล้วเท่าไหร่นะพี่1,000ไอ้ยะ อันนี้คือติดจองมาแล้วนะพี่นะ
150ป้าให้200พอ
เอาดีๆ200หรอใช่ไหมสวยนะ ลายมันฟิโลเปรูถูกไหมพี่
ที่โลเปรูเป็นไม้แปลงร่างนะ
แปลงร่างไงอ่ะ
แปลงร่างเป็นหูอะค่ะเป็นตัวลูกเหมือน
อันนี้คือ White Knight ถูกไหมพี่
ตัวนี้ White Knight ถูก
White Knight เพราะว่า
ใบขาว
แล้วก็ก้านดำก้านเข้ม
นี่ใช่สีขาวขาว
White Knight ก้านเข้มเปิดกี่บาทพี่
700
700 บาท
700เอง
โอ้ราคาดีว่ะพี่
ใช่
เพราะต้นใหญ่เลยอ่ะ philo white pink อย่างนี้เหรอพี่ไม่ใช่ White Princess อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอาดีๆ
White Pink เส้นนั่นแหละ white
White Princess ก็คือมี white แล้วก็มี pink อันนี้เป็นวิสาก้านสีขาวใช่ไหมพี่
เขียว
ก้านอ่อนสีเขียว เพราะว่าถ้าเกิดไอ White Knight มันจะเป็นสีเข้มอันนี้ราคาเท่ากันหมดเลยพี่
เท่ากันหมดเลย
เท่าไหร่นะครับ
700 บาท
700 บาทว่าราคาดีเอ้ยไอตัว pink ก็สวยนะพี่
สวย
สักพักมันจะสีชมพูเลยเนาะใบ
ใช่ใช่ พื้นชมพู
พี่โลถูกไหมพี่
พี่โลพี่โล
696เดี๋ยวผมไป search ก่อนผมจำชื่อแต่
สวัสดีครับตรงนี้เดี๋ยวคุมให้เองพี่เดี๋ยวคุมให้
อันนี้กี่บาทพี่
500
500 บาท
ไอ้เล็กปันหน้าน่ะหนู
นี่ไซส์นี้สวยกว่า
ค่ะ
เท่าไหร่นะพี่6,500เหรอ
6,500ให้6,000 6,000พออ่ะ
มอน
ไปไหมลูก
ไทคอนเหรอพี่
ไทคอนครับ
ก้านสวยเลยเนาะ
ขึ้นก้านเลย
6,500 บาท เอ๊ะครับร้านอยู่ตรงใกล้ๆเวิ้งประตู2ถูกไหมพี่แล้วก็ทะลุออกโค้งประตู2ปุ๊บแล้วมานี่เลยแล้วก็ทะลุมาจากประตูมิกก็ได้
ประตู12
ร้านนี้
12
อ๋อแยก12เนี่ยพี่
ร้านดูร้านไม้ฟอกอากาศมีร้าน
ไม้ฟอกอากาศมีอยู่ร้านเดียวเป็นร้านราคาส่งแต่ว่าขายปลีกใช่ไหมพี่
ใช่ราคา
มาเลือกดูกันได้เลยได้ขอบคุณครับพี่
ต่อยอดได้เลย
ต่อยอดได้เหมือนกันเอาไปขายใช่ไหมพี่ ได้ขอบคุณครับพี่